สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ก่อนนอนนะคะ วันนี้เรามาทำ topic เปิดไพ่สามใบแบบเห็นหน้านะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ กับ topic คือใครคนนั้นตอนนี้เขามองคุณยังไงนะคะ ใครคนนั้นตอนนี้เขามองคุณยังไง อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มหยิบไพ่กันนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานของ Temperance พลังงานของตอนนี้ใครคนนั้นล่ะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวราศีธนู ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟราศีธนูอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ ใครคนนั้นเขามองว่าคุณเนี่ยนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเลยนะ ไม่เห็นคุณแบบว่า เอ่อ take action โพสต์อะไรหรือว่า ทักหาอะไรเขาเลยนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณก็คือคุณเปลี่ยนไปมากเลย คุณอยู่กับตัวเอง คุณเก่งจังเลย คุณเป็นแบบเทพเจ้าแห่งการสันโดษ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคือเขาอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า คุณยังต้องการเขาหรือเปล่า หรือว่าความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขายังมีกันและกันหรือเปล่านะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูมองว่าคุณเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสันโดษ introvert อยู่กับตัวเอง แล้วก็เหมือนแบบว่าพลังงานในโซเชียลคุณตอนเนี้ยเหมือนคุณก็อืมไม่ค่อยโพสต์อะไรเลย แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบว้าวุ่นกังวลใจอยากรับรู้เรื่องราวของคุณนั่นเองนะคะ ใบแรกราศีธนูวันอาทิตย์มองคุณแบบนี้นะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานไพ่ใบที่สองนะคะ ตอนนี้เธอหรือเขาคนนั้นมองคุณเช่นไรนะคะ ใบที่สองนะคะ โอ้ Page of Cups เด็กถือถ้วย เบบียังมองคุณเป็นเด็กเสมอ ยังมองคุณเป็นเบบีอ่อนโยนน่าทนุถนอม ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบว่าดื้อแพ่ง แบบไม่สนโลกสันโดษไม่ยุ่งกับใคร แต่ว่าในใจลึกๆนะคะ ทุกครั้งที่เขาส่องเขาดูหรือเขาแบบว่าจดจำเรื่องราวของคุณ เขายังคิดว่าคุณน่ะยังเป็น number one ที่หนึ่งในใจ แล้วก็ยังเด็กน้อยเบบีสำหรับเขาเสมอนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเหมือนแบบว่าตื่นรู้ปล่อยวาง ทำอะไรแบบสบายๆ ไม่สนใจ ไม่ง้อ ไม่ตื้อ ไม่ยื้อ พลังงานคุณของเขา คุณกับเขานะคะ ศุกร์ อังคาร อาทิตย์ พฤหัสออกมานะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดธาตุน้ำหรือธาตุไฟ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยยังคงเป็นเด็กน่ารักงดงามในใจเขาเสมอ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขากับคุณได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ เขาจะแบบว่าซื้อขนมให้คุณกินนะ เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบอ้อนเขาอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะว่าคุณเนี่ยไม่สนใจอะไรที่เขาเอามาหลอกล่อแล้วนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบอยากไปตรงนั้นตรงนี้ก็แบบว่าที่รักพาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หน่อย ตอนนี้เขามองเห็นความแบบนิ่งเงียบ เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวของคุณ เขาเลยรู้สึกว่า ว้าวุ่นยิ่งนัก คุณทำให้ใครบางคน ราศีธนู ราศีมีน ราศีพิจิก กรกฎนะคะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง ว้าวุ่นยิ่งนัก และถ้าหากว่าเอาอกเอาใจคุณได้ เขาอยากให้คุณแบบว่าขอเขาเถอะนะคะ อ้อนเขาเหมือนเดิม ขอเขาเหมือนเดิมนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ว้าวุ่นกับเด็กดื้ออย่างคุณมากๆ เด็กดื้ออย่างคุณนะต้องโดนคนที่แบบว่าตามใจเปย์แล้วก็เอาใจเก่งอย่างเขาเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะแบบว่า อ่า มีปีนักษัตริย์นะคะ ปีหมา ปีวัว ปีไก่นะคะ ปีเสือ งูเล็ก งูใหญ่ ปีจอนะคะ ไปต่อนะคะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบ ตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ย มองคุณเช่นไร มองคุณยังไงคะ โอ้ เก้าถ้วย จริงๆด้วยอ่ะ เธออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เธอรักสันโดษ มีอิสระ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะปังมากเลย สวยขึ้น น่ารัก เก่งฉลาด เขาส่องคุณในโซเชียล เขารู้สึกว่าฮีลใจเขายิ่งนักเชียวนะคะ พลังงานเลขเก้านะคะ เลขเก้า สิบเก้า สิบสอง สิบสาม สิบเจ็ด สิบเอ็ด ออกมา ตอนนี้เขามองว่าคุณเงียบ นิ่ง สงบ สันโดษ ไม่ยุ่งกับใคร ไม่สนโลก ไม่สนใจเขา ไม่อยากได้การพะเน้าพะนอ ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบระมุนระม่อมจากเขา ความแบบ Temperance นะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็เก้าถ้วย เขาอยากให้คุณรู้ว่าตอนเนี้ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบว่าแปลกไม่เหมือนใคร แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกลับมากๆในสายตาเขานะคะ ความ Temperance บวกด้วยเก้าถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วย ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง คุณจะเป็นยังไง ดื้อมึนหรือว่าเก่ง แบบดูตัวแสบตัวแม่ตัวมัมยังไงในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเขาก็คือคุณยังเป็นเด็กดื้อ เบบี แล้วก็คนที่เขารักเอ็นดูทนุถนอม อยากเปย์ อยาก support offer แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้เสมอนะคะ ตอนนี้เขามองว่าจะทำยังไงดีล่ะ ให้เด็กดื้ออย่างคุณเนี่ยยอมที่จะแบบว่าศิโรราบให้เขานะคะ นี่คือพลังงานวันนี้นะคะ ธนู มีน กรกฎ พิจิก มองคุณเช่นนี้นะคะ แฮปปี้นะคะ